ครับเจอกันอีกแล้วครับโมทอยากคุย วันนี้ก็มี ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับผม แชมป์ยุโรปอิตาลีก็โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ แพ้ตกรอบเล่นในบ้านตัวเอง แพ้ 1-0 ร่วงครับ ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปีหน้าโอ้โหนี่แชมป์ยุโรปนะครับ ชนะอังกฤษมารอบชิงชนะเลิศจุดโทษ เป็นไง เล่นดีรอบ เล่นดีมากครับฟุตบอลยุโรป ได้แชมป์ไม่แพ้ใคร เป็นไงไม่ได้ไป พอนักเตะมันอิ่มตัวหรือว่านักเตะที่มันได้แชมป์แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพวกนี้มันจะคิดว่ามันเก่งมันเลิงแล้ว นี่คือตัวอย่างครับนี่คือตัวอย่างที่ ทีมที่ยังไม่ใช่ของจริงครับ มันจริงอยู่แต่มันจริงไม่สุดนะ เหมือนกับทีมแมนยูนะ ฤดูกาลที่แล้วได้อันดับ2ฤดูกาลนี้อยู่อันดับ6แล้วก็การเสริมทัพนะถือว่าผิดหวังมากเสริมทัพนี่คือกะว่าจะเอามาแชมป์ฤดูกาลนี้มากเลยนะแมนยู เสริมทัพด้วยเจดอนซันโชเนี่ย วารานอย่างเงี้ยโรนัลโดอย่างเงี้ย3ตัวนี้คือใครมาเขาบอกว่าสะเทือนทั้งยุโรปนะสะเทือนทั้งยุโรปเลยนะแมนยู นี่คือนักเตะที่ประสบความสำเร็จมาหมดแล้วแล้วก็หมดไฟแล้วครับ นี่เราต้องเก็บไว้เป็นบทเรียนครับอย่าให้ลิเวอร์พูลเราซื้อเข้ามานักเตะที่ไม่มีไฟแล้วไม่เอานักเตะที่ไม่มีไฟ หมดแล้ว ดังซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวแพง ซื้อมาดูที่ทุกวันนี้แมนยูเป็นไงกระท่อนกระแท่นอยู่อันดับ6โอ้ top four อย่าไปหวังนะครับไม่ได้ผิดหวังผมบอกเลย ใช้เงินเปล่าประโยชน์ทีมโอ้ยนี่นะครับรวย แต่ไม่คิด ใช้เงินฟุ่มเฟือย เอาเงินฟาดหัวเขาอย่างเดียวเป็นไงนะเขาเล่นไม่สมค่าแรง นักเตะคนที่ได้น้อยมันก็น้อยใจมันก็เล่นไม่เต็มที่ ผมบอกเลย เหมือนมึงจ่ายเงินเดือนไม่เท่ากันน่ะ ได้ทำงานที่เดียวกันเตะที่เดียวกันได้เงินเดือนไม่เท่ากันใครเขาจะเต็มใจเล่นนี่นะมันต้องมีเพดาน แบบลิเวอร์พูลนี่ดูไว้ นะมึงดูไว้ มึงดูพี่ๆลิเวอร์พูลเขาไว้นะ นี่เขาทำทีมต้องทำแบบนี้เข้าใจไหม เปลี่ยนโค้ชมาอีกก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า นักเตะมันน้อยใจมันได้ค่าแรงน้อย ไอ้ได้เยอะก็ได้เยอะ โอเคนะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโมดอยากคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ